นี่คือต้นตะเคียนทอง สองต้นนี้คือต้นตะเคียนทอง ปลูกวันที่หกพฤษภาคม สองห้าหกสาม ตอนนี้สูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนแล้ว ต้นตรงกลางนี้คือต้นพะยอม สูงก็จะพอสักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดสิบ เซนได้ คือ คือเราไม่นับใบนะ เรานับถึงต้น ต้นตรงนี้แค่พอ ก็พอ อันนี้ต้น ต้น ต้นพะยูง ต้นพะยูงต้นนี้คือสูงกว่าต้นอื่นเลยก็คือนี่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 จนถึงตรงนี้ ไอ้ใบพวกนี้ไม่นับ เนาะ ก็สูงมาก อันนี้คือต้นพะยูงเหมือนกัน สูงประมาณ สองจุดห้า เมตรอะไรอย่างเงี้ย ก็นี่คือต้นไม้ที่ไปเอามาปลูกนะคะ ส่วนต้นนี้ก็สูงเนี่ยเห็นไหม ต้นนี้ก็สูง ก็แต่ละต้นก็จะสูงไม่เท่ากัน มีต้นเล็กด้วย เนี่ย ต้นเนี้ยก็ต้นตะเคียน คือเราปลูกใกล้กันเกินไปอ่ะ เอาเป็นว่าเราปลูกใกล้กันเกินไป ส่วนฝั่งนู้นก็เหมือนกัน อันนี้คือมันสำปะหลังใช่ไหม แต่ว่าตัวเนี้ยคือมันสำปะหลัง แต่ข้างบนตรงเนี้ยคือต้นพะยูงทั้งหมดเลย คืออายุเท่ากัน อายุคือปลูกวันที่หกพฤษภาสองห้าหกสาม ก็สูงประมาณมีตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สาม เมตรกว่าๆได้ สามสี่ เมตรก็มีอย่าง อย่างต้นนี้ อย่างต้นเนี้ย อย่างเนี้ย เนี่ย เนี่ย ตรงเนี้ย ต้นนี้ก็ สี่ เมตรน่าจะได้ ต้นนี้ก็ สาม เมตรครึ่ง โดยประมาณ อ๋อ มีต้นนู้นอีกต้นนึง นี่ต้นนี้ ต้นที่ชี้ชี้เนี่ย ต้นนี้จะสูงหน่อย เสียอย่างเดียวคือเราปลูกห่างกันแค่ประมาณ แปดสิบ เซน เพราะนั้นก็คือไม่รู้ว่ามันจะโตได้แค่ไหนเหมือนกัน แต่ก็ถือว่าเอาก็ถือว่าปลูกป่าไปแล้วกัน เพราะว่านี่ก็ อืม มันได้ลงดินไปแล้ว คือพ่อกับแม่ลงดินไปแล้ว ก็เลยไม่ ไม่ตัดแล้ว ก็ปล่อยไปไม่เป็นไร โอ้ นั่นต้นนั้นสุดยอด คราวนี้เรามาดู ป่าที่มันเกิดเอง ป่าที่มันเกิดเอง ต้นพะยอมนี่ใหญ่เร็วนะคะ โตเร็ว อันนี้คือต้นไม้ที่เกิดเอง ระยะเวลาเหมือนกัน แต่เป็นไม้แบบไม้ ไม้ ไม้ ไม้ที่ไม่ได้มาจากการเพาะอะ ไม่ ไม่ได้มาจากการเพาะเมล็ด คือเมล็ดมันร่วงแล้วก็มันโตของมันเอง อันนั้นไม้อลาง ไม่รู้มาจากไหนเหมือนกันไม้อลาง คือมัน มันปลิวมาจากจุดอื่น แล้วก็มีไม้เนี่ยที่ขึ้นขึ้นก็ไม่รู้ว่าไม้อะไร อันเนี้ยคือโตมากจริงๆ คือแบบนู่นเลย น่าจะประมาณหนึ่งเมตร สองเมตร สามเมตร สี่เมตร ปลายสุดก็ประมาณสี่เมตร สี่เมตรครึ่ง อืม ไม้มันโต คือไม้เนี่ย ถ้าเป็นไม้ป่ามันเกิดเองเนี่ย มันก็จะโตเร็วเนาะ แต่คือถ้าเรามาปลูกเองมันก็จะไม่ค่อยโต แต่ที่ไม่ค่อยโตมันก็น้อย เนาะ อันนี้มันก็โต โต ฝั่งนู้นก็โต เนาะ แต่มันมีฝั่งที่โตช้าก็มีอย่างเงี้ย เนี่ย สูงประมาณสัก หกสิบเซนได้มั้ง ต้นนั้นเหมือนกัน อย่างต้นนี้ก็คือใบมันตายไปหมดละ คือใบมันไม่ได้ตายนะ แต่มันร่วง เพราะว่าแบบเหมือนต้นแมลงกินอะตรงเนี้ย พวกนั้นอะคือต้นเล็ก แต่ก็ไม่เป็นไร มันก็คือมีบางส่วนที่เป็นแบบนี้ แต่ต้นพะยอมมันใหญ่นั่นอะเห็นปะ ต้นนี้คือต้น ต้นอะไรวะ นึกไม่ออก เอาเป็นว่าคือต้น ต้น ต้น ต้นเนี้ยคือต้นพะยอม ต้นนี้ ที่ดูตรงเนี้ยไม่แน่ใจ ไม่รู้ต้นอะไรเหมือนกัน เนาะ อันนี้ก็คือ พื้นที่ละที่เราจะ ทำป่านะคะ เป็นป่า เดิมมันเป็นป่าอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้คือไม้จิก เป็นป่า เดิมเป็นป่าไม้ต้นจิกแบบนี้นะคะ จริงๆต้นจิกนี่ก็คือเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับตระกูลยางเนาะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าภาษา แบบทางการอะไรของเขามันคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน คือตรงนี้เป็นป่าจิกนะคะ เพราะนั่นคือเราก็จะปลูกไม้ป่าตรงนี้ให้เต็มไปหมดเลย แต่อาจจะไม่ต้องปลูกแล้ว วันนี้มุกก็จะมาทำตรงนี้ มุกจะมาเอาหญ้าอันนี้ออก นี่นะคะ หญ้าแบบเนี้ยเอาออก เอาออก เพราะว่ามันโตเร็วเกินไปนะคะ มันตัวต้นโตแล้วมันจะ ทำให้ต้นไม้เราไม่โตเนาะ มันไม่ใช่หญ้าที่คลุมดินเนาะ ถ้าเป็นหญ้าคุณคลุมดินอย่างที่ เอ่อ อย่างเช่นคุณโจนจันไดพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ก็เก็บไว้ได้ค่ะหญ้าที่คลุมดิน เพราะมันทำให้ดินชุ่มชื้นเนาะ แต่ถ้าเป็นหญ้าลักษณะเนี้ย คือ มันไม่โอเคกับต้นไม้เรา เราก็เอามันออกเนาะ แล้วมัน มัน มันพอมันโตแล้วมันไปละลานชาวบ้านเขาเนี่ยหญ้าแบบเนี้ยนะคะ เราต้องเอาออกเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าหญ้าพันธุ์เนาะ บ้านเราก็เรียกหญ้าพันธุ์ แต่มันจะเป็นหญ้าเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ หญ้าพันธุ์อย่างเงี้ย ไม่รู้หญ้าอะไรเหมือนกัน แต่พอมันเป็น เป็นดอกเป็นอะไร มันจะดูเหมือนหญ้าดอกหางม้าเลย แต่ว่ามันจะเล็กกว่านะคะ แล้วก็หญ้าอีกอันหนึ่งที่เราจะเอาออกนะคะ ก็คืออันนี้ที่เรียกว่าต้นสาบเสือ เนาะ แถวบ้านหนูอีสานเนี่ย มุกของมุกอีสานเนี่ยเขาจะเรียกว่าต้นหญ้าฝรั่งนะคะ จริงๆคือต้นสาบเสือนะคะ ที่เขาเอาใบมาขยี้ขยี้นะคะ ขยี้ขยี้ขยี้แล้วก็เอาไป เอาไปเอ่อ ใส่แผล เนาะ ต้นนี้นะคะ คือเวลาที่มันโตนะ ที่มันกำลังจะร่วงนะ เนี่ย มันจะเป็นเมล็ด เมล็ดที่ดอกมันร่วงแล้ว เอ่ย ผลมันร่วงแล้วเนี่ย อันเนี้ยเจ็บมากเนี่ย มันจะมีแหลมๆอย่างเงี้ย เห็นปะ แหลมๆเนี่ย เจ็บมาก แล้วพวกนี้คือมันโตแล้วมัน มัน มันทำให้ต้นไม้เราไม่โตอ่ะ ดูดิ ต้นเนี้ยหาต้นไม้ไม่เจอเลยเนี่ย ดูดิ เละเทะไปหมด เราจะเอาตรงนี้ออกนะคะ เนาะ อ่ะเพื่อให้เราจะได้ต้นไม้แบบนี้ นะคะ เพราะที่ดินตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะพัฒนาให้มันเป็น ที่ดินที่มันเป็นแบบเป็นป่าจริงๆเนาะ ในพื้นที่ประมาณแปดไร่เราเนี่ย เราจะทำให้มันเป็นป่าเนาะ พื้นที่ที่เป็นที่นาก็อยู่ข้างล่างนะคะ เนาะข้างล่างตรงนู้นเนาะตรงนี้เราทำเป็นป่าหมดเลยเนาะ